สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการประกาศความพร้อมค่ะในการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale Phuket 2025 ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้แล้วก็การขับเคลื่อนการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Phuket 2025 โดยมีนางเกษรกำเนิดเพชรรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมนายสมาวิสุพรรณภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารในเครือข่ายศิลปินในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็องค์กรเครือข่ายศิลปินร่วมสมัยในประเทศไทยรวมไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนมาเข้าร่วมณห้องประชุมบอลรูม 1 ชั้น 2 โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ต้องบอกว่างานมหกรรมร่วมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Phuket 2025 ได้มีการกำหนดจัดขึ้นระหว่างพฤศจิกายนนะครับ 2568 ไปจนถึงเดือนเมษายน 2569 ภายใต้แนวคิดนิรันดร์กัน ซึ่งนะครับเป็นสื่อถึงความรักและความมั่นคง ซึ่งอาจคงอยู่เพียงชั่วคราว ท่ามกลางการตระหนักถึงความเสื่อมสลาย และการทำนุบำรุงนะครับเรื่องของธรรมชาติในฐานะที่เป็นสิ่งที่แทนความยั่งยืนนะครับ โดยพื้นที่การจัดงานนะครับก็จะมีทั้งการจัดนิทรรศการนะครับครอบคลุม 3 โซนของจังหวัดภูเก็ตเลย ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระทู้อำเภอเมือง และก็อำเภอถลางครับ เชื่อมโยงศิลปะกับชุมชน เพื่อที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็การประชาสัมพันธ์งานไปสู่คนไทย และก็สายตาของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ดึงเอาทุนทางวัฒนธรรมนะครับมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่หลากหลาย ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมระหว่างศิลปินไทย และก็ศิลปินระดับนานาชาติทั่วโลกนั่นเองครับ
ผมว่าชาวภูเก็ตก็ต้อง ทำงานนี้ให้สำเร็จให้มันดัง ให้มัน เป็นเรื่องที่แบบ ดังไปทั่วอย่างเงี้ยคนก็จะแห่กันมานะมาก มากที่นี่ แล้วคนพวกนี้เป็นคนที่ชอบงานศิลปะแล้วส่วนใหญ่เป็นคนมีตังค์ นะที่เขาจะเดินทางมา เหมือนที่เชียงรายเราก็มีคนเดินทางมาก็มีเงินค่าใช้จ่ายของเขาในจังหวัดเราที่นี่ก็เหมือนกันถ้าทำดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวภูเก็ตค้าขายโรงแรมทุกอย่างของที่ระลึกอะไรก็ทุกอย่างก็ได้หมดดังนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องทำ